กินโคกแล้วทีนี้ก็จะอิ่มนะกินไม่ได้นะเอาไปสั่งเอาไปกินโคกกกมันจะกัดกระเพาะไปสั่งโคกเอาไปสั่งเบียร์อะเบียร์าข้าเลยอ่ะจิ้จิารไอ้าเนี่ยไอ้ใจจนั่งลง เอแม่ครับเอาับเอเอาหมูอูอัดให้ลูกนี่เราจะนจาเะคอยเเ็่วนันานไม่ไปตไปีตีเขาให้นั่งกินเฉยๆให้นั่งกินเอานั่งนั่งลงนั่งลง ร้อนนะการร้อนนะแล้วคุณจะไปจกอีกสมไมวัดก็จะจกนี่จกติดร้อนนะกัรนะแล้ก็จกตุ้ใหให่ชอบกินผักไม่ใช่บอใหญ่เออจะบิดผักนพี่อดดีพี่อดดี้ยังไม่มาเลย อยากกินปลาเอเอนี่ผักเต่านี่บ้านลูกโคได้ yeah,